ย่อมจะมีผู้สงสัยและตั้งคำถามว่า พระปัจเจกเนี่ย มีคนปลอมบวช มีไหม มี ในอดีตกาลย่อมมีอยู่ แต่เมื่อบวชแล้ว ก็เป็นประเภท เพียง คิดว่าตั้งใจมาหลอก เพียงนั้นน่ะ แต่พอเข้าสู่วิถีแห่งการ ประพฤติปฏิบัติ บำเพ็ญแล้ว ได้ฝึกฝนเรียนรู้จาก เพื่อนพระปัจเจกด้วยกันที่ได้ผ่านได้พบกัน เขาก็เปลี่ยนทิฏฐิไป และมักจะ รำพึง ระลึก อยู่ในตนว่า โอ้ นี่แหละคือหนทางที่เราแสวงหาอย่างแท้จริง นั่นแหละ ย่อมมีแน่นอนประเภทที่ ไม่มีงานทำตกงานแสวงหาหนทางทำมาหากินที่ได้ก็คิดที่จะหลอกคนอื่นกิน โดยการปลอมเป็นพระปัจเจกนะ พอปลอมไปปลอมมา ปลาเข้าใส่ ไปอยู่ในวง ของปลาที่สอนเป็น ไม่ใช่สอนไม่เป็น ฝึกไม่เป็นแนะนำไม่เป็นไม่ใช่ ปลาเหล่านั้นน่ะ ก็เลยทำให้ ปลาปลอมน่ะกลายเป็นปลาจริง องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในอดีต ก่อนที่จะเกิดในกัปนี้ เคยเป็นพระปัจเจกมาไหม ในพฤติกรรมทั้งหลายน่ะ ย่อมมีอยู่แน่นอน ก็อย่างเช่นยุคสมัยที่บำเพ็ญเป็นพระเตมีน่ะ ถึงได้บวชเองนั่นก็บวชเอง ที่เรียกกันว่าพระโพธิสัตว์น่ะ การบวชเองนั่นแหละ การบำเพ็ญของพระปัจเจกรู้จักตรัสรู้ในเรื่องของการบวชเอง จนพาชาวบ้านชาวเมืองทั้งเมืองทั้งพ่อทั้งแม่พากันบวชบวชนั่น เป็นพระศาสดาตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว รู้จักเสยเด้อพระปัจเจก